สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมพาทุกคนได้มาดูน้อยหน่าที่ผมได้เสียบกิ่งนะครับเอาต้นที่เป็นพื้นบ้าน แล้วก็ไปเอาพันธุ์ปากช่องเพชรปากช่องห้าสิบจากพี่แอดมานะครับหนึ่งเดือนผ่านไปครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันครับนี่ก็จะเห็นว่ามัน มีใบอยู่นะครับใบเขียวอีกต้นนึงไม่น่าจะรอดครับน่าจะติดเชื้อรานะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการ การการการ <laughs> การเสียบกิ่งครับเอาต้นพันธุ์ที่ มันเป็นพันธุ์ที่เราต้องการถัดจากนั้นก็นำสายพันธุ์แบบพื้นบ้านนะครับปลูกแบบเมล็ดนะครับแล้วก็มา ลงแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ เพชรปากช่องเนี่ยเมล็ดมันจะเพาะไม่ได้นะครับก็เลยต้องใช้วิธีการนี้นะครับเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับว่าเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือนจริงๆเนี่ยเขาจะให้มันอยู่สักหนึ่งเดือนครับถ้าเกิดว่าใส่ถุงไว้แบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะเหี่ยวมันจะเฉานะครับ มันเหมือนกับว่าปรับความดันในถุงมันยังไม่โอเคนะครับ ยังไม่ได้ ลงคลิปให้ท่านดูนะว่าทำยังไงเพราะว่าขอลองดูก่อนนะครับแต่ถัดจากนี้เดี๋ยว เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงอันนี้คือทำแบบเล่นๆดูนะครับ ถ้ามันได้ผลเดี๋ยว จะมานำเสนอให้หลายๆคนได้ลองทำตาม อย่างน้อยมันจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับในกรณีที่ข้างบ้านเพื่อนบ้านเรามีต้นนะครับ นี่ครับ หนึ่งเดือนผ่านไปครับ โอ้เสียบปุ๊บนี่มันออกดอกเลยนะครับนี่ นี่ น่าจะรอดต้นหนึ่งครับอีกต้นหนึ่งไม่น่าจะรอดนะครับ อืม เห็นไหมครับ ติดดอกเลยครับนี่พร้อมที่จะแบบโตแล้วนะครับนี่ นี่ดอก นี่ไม่ธรรมดา ต้องเอาออกนะครับ <laughs> เพราะว่า เมื่อมันเป็นลูกมันจะดึงอาหารเยอะนะครับตอนนี้คืออย่างน้อยๆขอให้เขารอดก่อนถือว่าโอเคแล้วครับต้นแรกประสบความสำเร็จ ต้นที่สอง ต้นที่สองไม่รอดนะครับต้นที่สองนี้ตายครับนี่ครับ มันมันออกมาออกยอดมาอยู่ครับแต่ว่ามันก็ตายนะครับมันไม่รอด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น หน่อที่เขาแทงขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ใช่นะ ลองหักดูครับ ตายแล้วมั้ง นะครับมันติดเชื้อนะครับติดเชื้อรา ไม่รอดตัวนี้กิ่งนี้ไม่รอดครับตายแล้ว โอเคเดี๋ยวให้มันขึ้นมาใหม่แล้วเราเอาไว้ ชำใหม่อีกทีนะครับ สรุปแล้วก็จะได้ต้นเดียวครับ อันนี้เป็นการทำแบบ เบื้องต้นก่อนนะฮะเดี๋ยว รอ รอชมรอดูว่า ทำกันอย่างไรต่อไปนะครับโอเคนะอันนี้พาทุกคนได้มาติดตามดูหลังจากที่ เสียบกิ่งผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆ โอเคครับสวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม รอดูวิธีการครับว่ามันจะทำยังไงแล้วก็ มันจะโอเคไหมนะครับ